สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั้งประเทศครับผม ทั้งที่อยู่ในประเทศและนอกประเทศ แล้วก็สบายดีเด้อชาวสปป.ลาวครับผม วันนี้พบกับผมหลังในช่องหลัง CH ครับผม แล้วก็เป็นช่องที่จะมอบความบันเทิงและสาระให้กับเกมหลากหลายรูปแบบครับผม หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานครับผมก็ทำธุระเนาะตอนนี้ธุระก็เกือบเสร็จแล้วก็มีเวลาว่างพอสมควรก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคย กับเกม WarRobots นั่นเองครับผม เกม WarRobots ตอนนี้ครับผม มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะพูดถึง เรื่องโปรโมชั่นเรื่อง ระบบปฏิบัติการกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องปืนลำโพงอันร้ายกาจของเรานั่นเอง ไปดูกันครับผม ตอนนี้ครับผมมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ คนขับครับนี่เลยคนขับที่เอาออกมาขายตอนนี้ครับผม ให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็จะเข้าไปดูได้เลยตรงร้านค้าครับผมตรงซ้ายมือเนาะ มีโปรโมชั่นเข้ามานี่ครับซ้ายมือที่เป็นรูปคล้ายๆดอกจันเนี่ยครับผมพอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ย คนขับตัวนี้จะลดราคาครับผมถึงราคาการลดราคาเนี่ยผมหมายความว่า ราคาเนี่ย 2,500 ทองเท่าเดิมก็จริงแต่ของที่เขาให้มานั้นนี่ครับผม มีช่องที่เปิดให้เราใช้ skill ได้เลยเนี่ย2ช่องเนาะแล้วก็ช่องที่เป็นความสามารถพิเศษติดตัวเนี่ยก็เป็นอีกช่องหนึ่งก็คือ 2,500 เนี่ย ได้มาเลยครับผม3ช่องเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยตอนนี้ ใครต้องการหุ่นคนขับตัวไหนก็คอยเลือกซื้อได้เลยครับผมซึ่งอีเวนต์ตัวนี้กำลังจะหมดแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเพราะมันเริ่มมาได้วัน2วันแล้วล่ะ กำลังจะหมดเนาะนี่ครับเพื่อนๆคงเห็นแล้วนะ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูเจ้าตัวนี้ครับผมมันจะมีช่องที่ให้เราบวก skill ได้เลยเนี่ยเพิ่มมาเป็น2ช่องเนาะซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีช่องเดียวครับผมเดี๋ยวเรามาดูช่องที่ขายโดยตรงเนาะนี่ครับ ช่องที่ขายโดยตรงก็คือช่องนี้ นี่เลยราคา 2,500 เท่ากันแต่มีช่อง ที่บวก skill ได้แค่ช่องเดียวเนาะ รวมกับช่อง skill ติดตัวที่มีมาตลอดที่มีให้เนี่ยก็กลายเป็น2ช่องเท่านั้น ถ้าเราซื้อในช่องโปรโมชั่น ที่มีมาขาย ในช่องโปรโมชั่นก็จะได้ครับผมกดผิดเลยแม่ ในช่องโปรโมชั่นตัวนี้ก็จะได้ skill เพิ่มมาอีก1 skill อีก1ช่อง skill ครับผมนี่เลยตัวนี้เลย ก็เป็นอะไรที่คุ้มมากๆครับผมซึ่งผมเองเนี่ยก็จะซื้อเจ้าตัวนี้ไว้เนาะเพราะผมคิดว่าผมเองเนี่ย อาจจะมีเจ้าฮอคไว้ในครอบครองในอนาคตนะครับผม ผมก็เลยจะเอาทองที่มีอันน้อยนิดของผมเนี่ย 2,900 เนี่ยจะซื้อ 2,500 ตัวนี้เอาไว้ เนี่ยก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าว่า ผมน่าจะมีฮอกเนาะ ซื้อไปก่อนเลยครับผมถูกใจตัวนี้มากเลย แต่ว่าซื้อตัวนี้ มันเป็นเงิน ผมลืมดูครับผมโอ้ต้องขอโทษทีมันเป็นเงินต้อง600ผมก็ซื้อไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ซื้อก็เลยซื้อไม่ได้ครับผมเพราะตัวนี้ผมยังไม่มีหุ่นเลยสักตัวหนึ่งลิสต์เนี่ยผมก็มีแล้วส่วนเจ้าตัวนี้เป็น Nightingale ตัวนี้ก็ดีครับผมทำให้อัตราการยิงเนี่ยมากขึ้นก็ซื้อไม่ได้โอ้ต้องขออภัยเพื่อนเลยครับผม แม่ ลืมดูว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเงินเนาะ อะไรประมาณนี้ครับผม เรื่องต่อไปก็คือนี่เลยครับผมระบบปฏิบัติการพิเศษตัวนี้เหลืออีก4ชั่วโมงครับผมก็จะจบแล้ว นี่ครับ ก็จะจบแล้วเนาะเพื่อนๆก็ทำมาได้ถึงไหนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับผมของฟรีอยู่แถวบนเนาะของเติมเงินอยู่แถวล่างครับผม ก็ทำกันไปครับก็จะได้รางวัลตามนั้นแล้วก็มาดูว่า อีเวนต์ต่อไปอันใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะดีขนาดไหนเนาะ ก็เหลืออีก4ชั่วโมงเท่านั้นก็จะจบแล้วครับผม โอเคคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับผมที่ผมทำคลิปตัวนี้ตั้งใจจะทำเลยก็คือเรื่องเจ้าปืนตัวนี้ครับผม มาดูในกล่องส่งมอบครับผมเพราะว่าผมไม่มีปืนตัวนี้เนาะ นี่เลยครับผมเจ้าปืนตัวนี้ครับผม เนี่ยครับเจ้าปืนตัวนี้เลยสคัตเตอร์ครับผมสคัตเตอร์เนี่ยชื่อเขาทำออกมานี่แบบสมกับตัวมากๆเลยมันมีความพิเศษตรงที่ว่า เราพูดถึงเดิมๆก่อนดีกว่าเดิมๆของมันก็คือมีความเสียหายเนี่ย 2,600 เนาะเลเวล 1 ยิงได้ในระยะ 200 เมตร reload ใช้เวลา 11.25 วินาทีถือว่า reload ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่มันสามารถยิงได้ในขณะ reload ครับผม แล้วก็ skill ติดตัวพิเศษของปืนชนิดนี้ก็คือเมื่อเลือดของศัตรูเนี่ยเยอะ ความแรงของปืนก็จะเยอะตามไปด้วยครับผมแต่เขาไม่ได้บอกว่าเยอะตามมากี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสายแท้ง เนี่ยต้องระวังเจ้าตัวนี้เลยครับผมซึ่งในประสบการณ์ที่ผมเจอเนี่ยยิงเนี่ย เลือดประมาณแสนก็กว่ายิง 3-4 ทีครับผมแต่ไม่รู้ว่าปืนของเขานั้นเลเวลเท่าไหร่ ยิงแค่ 2-3 นัดก็คือชุดแรกเนี่ยตายเลยครับผม มันแรงจริงๆครับผมเจ้าปืนชนิดนี้ต้องระวังเลยครับผมใครที่มีอยู่ในครอบครองเนี่ย นำกลับมาอัปเกรดแล้วก็เตรียมนำกลับมาใช้ได้เลยครับผมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับเจ้าปืนตัวนี้ ต่อไปเนี่ย ต้องแพร่หลายเป็นอย่างแน่นอนครับผมสกอร์เปียนติดได้ครับผมตัวที่เข้าออกรวดเร็วเนี่ยติดได้สบายยิงระยะ200 เมตรเนาะแรงจัดชัดจริงครับผม ผมก็เลยทำคลิปมาบอกเพื่อนๆเลยว่าคนที่มีเนี่ยไม่ต้องเสียใจครับผมคนที่เก็บชิ้นส่วนเอาไว้ก็เก็บเอาไว้ครับพอครบแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพสูงแน่นอน เจ้าปืนตัวนี้เนาะสกอร์เปียนติดเข้าไปนี่น่ากลัวยิ่งกว่าปืนน้ำแข็งนี่ครับผม สายแท้งต้องระวังเลยละครับผมตัวละลายแท้ง คล้ายๆไฮยาเตะของ ROV กันเลยทีเดียว ทำ damage จริงครับผมทำ damage จริงกันเลยทีเดียว ยิงนี่ตั้มตั้มตั้มเลยช่วงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเดี๋ยวผมจะนำภาพ การต่อสู้การเล่นของผมเนี่ยให้เพื่อนๆดูเป็นการให้หายคิดถึงนะครับผม สัก2เกมเนาะ ก็จะทำเป็นให้เพื่อนๆดูแล้วผมก็อาจจะยังไม่ได้พากนะอย่างในขณะเล่นก็ไม่ได้พากไปด้วยก็ไปเจอกันอีกทีกันช่วงท้ายคลิปครับผม โอเคเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน วิดีโอที่ผมบันทึกเอาไว้เนาะ ก็เป็นวิดีโอที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับผมในการเล่นของผมก็จะให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อเป็นการให้หายคิดถึงเมื่อกี้ผมลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งไปครับผมก็คือเรื่องแผนที่ใหม่ครับผมตอนนี้มีข่าวคร่าวๆออกมาแล้วครับผมว่า WarRobots ของเรานั้นกำลังเตรียมแผนที่ใหม่เลยครับผมแผนที่ใหม่ ล่าสุดเลยครับผมซึ่งจะมีการเพิ่มเติมเข้ามานี่ยังไม่รู้เมื่อไหร่แน่นอนเนาะและภาพเต็มๆเนี่ยหรือภาพสเก็ตล่างเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วผมก็จะ นำมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันก่อนใครนะจะว่าก่อนใครเดี๋ยวก็ช้ากว่าเขาอยู่ดีอ่ะก็จะรับข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะก็เป็นแผนที่ใหม่ที่กำลังมีการเตรียมแผนการสร้างขึ้นมาเลยครับผมแผนที่ใหม่ ตอนต้นคลิปนี้ผมก็ลืมบอกตอนนี้ก็เข้ามาสู่การต่อสู้กันแล้วแหมยิงกัน ว่าจะไม่พากแล้วเชียวครับผมก็รับชมกันได้เป็นอย่างยาวๆเลยครับผม แล้วก็เจอกันช่วงท้ายคลิปนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วครับผมก็เกมนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับเกมนี้ผมก็ชนะ ต่อเนื่องเนาะก็เลยนำภาพมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยหายคิดถึงกันครับผมเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ลงคลิป ก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ยังสนุกสนานมีปัญหาอะไรหรือยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ใต้คลิปได้เลยยังรักกันเหมือนเดิมครับผมรักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วผมก็จะมาสร้างความสนุกสนานพร้อมกับสาระดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับเกม WarRobots กันอย่างแน่นอนครับผมแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแล้วก็รอติดตามการไลฟ์สดของเราด้วยครับผมเพราะตอนนี้ผมได้เปลี่ยนที่อยู่มาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วเนาะก็ต้องมารอเช็คเน็ตกันดูอีกทีครับผมว่ามันจะเสถียรขนาดไหน เร็วๆนี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย